กิจกรรมพัฒนาการคิดอย่างมีวิจารณญาณ ด้วยการสร้างการ์ตูนเรื่องสั้นทางวิทยาศาสตร์ comic strip โดยใช้เทคนิค AASS เรื่องพลังงานเสียง ความสำคัญของนวัตกรรม นวัตกรรมนี้ช่วยพัฒนาสมรรถนะการคิดขั้นสูง การคิดอย่างมีวิจารณญาณให้แก่ผู้เรียน ด้วยการตั้งคำถาม การตอบคำถาม และการเชื่อมโยงไปสู่สถานการณ์จริงในชีวิตประจำวัน จุดประสงค์เชิงปริมาณ ผู้เรียนมีผลการประเมินสมรรถนะการคิดขั้นสูง ระดับสามารถขึ้นไป60% 2. ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ระดับดีขึ้นไป80%จุดประสงค์เชิงคุณภาพ นักเรียนสามารถใช้ความรู้ความเข้าใจ จากการเรียนรู้เรื่องพลังงานเสียง นำมาพัฒนาเป็นการ์ตูนเรื่องสั้นได้อย่างเป็นเหตุเป็นผล ขั้นตอนการดำเนินงาน กระบวนการพัฒนานวัตกรรม เริ่มต้นจากการศึกษาประเด็นปัญหาความสำคัญจำเป็นต่างๆ ด้วยการศึกษาเอกสารงานวิจัยวรรณกรรมที่เกี่ยวข้อง หลังจากนั้นพัฒนานวัตกรรมโดยการปรับประยุกต์นำมาเขียนแผนการจัดการเรียนรู้และนำไปทดลองใช้ หลังจากนั้นประเมินผลบันทึกผล ปรับปรุงพัฒนาและเขียนรายงาน กระบวนการใช้นวัตกรรม ขั้นตอนที่ 1 นักเรียนร่วมกันกำหนดคำถามจากข้อสงสัยที่ได้เรียนรู้ ขั้นตอนที่ 2 นักเรียนร่วมกันค้นหาคำตอบของคำถามที่นักเรียนได้กำหนดขึ้น โดยวิธีการต่างๆ เช่น การศึกษาเอกสารหรือการค้นคว้าทางอินเทอร์เน็ต ขั้นตอนที่ 3 นักเรียนร่วมกันเขียนโครงเรื่อง โดยใช้ผังงานแบบอัลกอริทึม นำมาเขียนเล่าเรื่องให้เป็นการ์ตูนเรื่องสั้น ขั้นตอนสุดท้าย นักเรียนร่วมกันนำเสนอการ์ตูนเรื่องสั้น ร่วมกันสะท้อนคิด ปรับปรุงพัฒนาแล้วนำมานำเสนอผลงาน
อวัยวะใดทำให้เราได้ยินเสียง ทำไมเราถึงได้ยินเสียงดัง เสียงสูงเสียงต่ำเสียงดังเสียงค่อยมีลักษณะอย่างไร
โอเค
ออกจากบริเวณนั้น
โอเค
หลีกเลี่ยงที่เสียงดัง
โอเค
ปิดหูฟัง
โอเค
อุดหูฟัง
ครับ
อยู่ให้ไกล
ผลการจัดการเรียนรู้ นักเรียนมีผลการประเมินสมรรถนะการคิดขั้นสูงระดับสามารถขึ้นไป 61.90% นักเรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะระดับดีขึ้นไป 80.9% ใจความสำเร็จ 1. ได้รับการหนุนเสริมจากฝ่ายบริหารของโรงเรียน 2. ความมุ่งมั่นตั้งใจในการพัฒนาผู้เรียนของตนเอง ในการพัฒนาเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุกที่สอดคล้องกับการพัฒนาสมรรถนะของผู้เรียน 3. นักเรียนและผู้ปกครองให้ความร่วมมือในการจัดการเรียนรู้ บทเรียนที่ได้รับ ข้อดีของนวัตกรรม นวัตกรรมนี้ทำให้ผู้เรียนเกิดความสนใจในการเรียนรู้ ช่วยพัฒนาทักษะการคิดขั้นสูงให้กับผู้เรียนได้ และมีเทคนิควิธีที่ทำให้นักเรียนสามารถทำงานสำเร็จได้ตามเวลา ข้อด้อยของนวัตกรรม นักเรียนควรได้รับการพัฒนาทักษะการตั้งคำถาม ข้อควรพัฒนาของนวัตกรรม ควรพัฒนานวัตกรรมที่ส่งเสริมทักษะการตั้งคำถามให้กับผู้เรียน และนวัตกรรมที่ส่งเสริมการเขียนผังงานแบบอัลกอริทึม การเผยแพร่นวัตกรรม เผยแพร่นวัตกรรมทางเว็บไซต์และเพจของโรงเรียน เผยแพร่นวัตกรรมผ่านเว็บไซต์ของ ingschool.com ได้รับรางวัลนวัตกรรมการจัดการเรียนรู้เชิงรุกระดับเหรียญเงินจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษากาญจนบุรีเขต 1